เผยข้อมูล POCO F6 ผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว คาดเปิดตัวแบบ Global เร็วๆนี้ มีข้อมูลว่า POCO F6 Series เตรียมที่จะเปิดตัวแบบ Global และที่บ้านเราเต็มทีแล้วนะครับ เพราะได้ผ่านการรับรองจากกสทช.แล้วทั้งคู่เลยครับ คือ POCO F6 และ POCO F6 Pro โดย POCO F6 เพิ่งมีรายชื่อผ่านการรับรองจากกสทช.มามันมาเลยครับ ที่มีรหัสรุ่นโมเดลว่า สองสี่ศูนย์หกเก้า พี ซี หนึ่งสอง จี ซึ่งตัว G ตามท้ายนั้นหมายถึงเวอร์ชัน Global นั่นเองครับ และแน่นอนว่ารายละเอียดสเปคอื่นยังไม่ได้ระบุไว้ในข้อมูลของกสทช.เหมือนเดิมครับ แต่จากรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่า POCO F6 จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด เอส Gen สาม รุ่นใหม่ และทำคะแนนทดสอบแบบ Single Core ได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนครับ คาดว่า POCO F6 จะเป็นเวอร์ชันที่รีแบรนด์มาจาก Redmi Turbo สาม ที่เปิดตัวที่จีนไปก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นมีจะมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด เอส Gen สาม ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ สูงสุด สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย HyperOS ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับ แปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์